สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่สาวเจ๊หมูมาทำอาหารอร่อยๆให้ทาน เมนูที่นางจะทำก็คือผัดผักรวมใส่หมู เป็นเมนูที่ทำง่ายและมีประโยชน์มากค่ะ แถมได้เคี้ยวเห็ดหูหนูแบบกรุบๆ รสชาติกลมๆ เพิ่มหมูนุ่มๆลงไปด้วยอร่อยมากค่ะ ไปค่ะไปดูนางทำอาหารกัน เริ่มจากนำบรอกโคลีมาหั่นเอาส่วนโคนออก เวลาทานจะได้ทานง่ายๆค่ะ จากนั้นไล่หั่นตรงส่วนดอก หั่นออกมาทีละช่อได้เลยค่ะ ถ้าช่อไหนใหญ่เกินไป สามารถหั่นให้เป็นชิ้นพอดีพอดีได้เลย หั่นเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนนะ ต่อมานำแครอทมาตัดครึ่ง แล้วหั่นแบ่งเป็น2ซีก จากนั้นหั่นเป็นชิ้นบางๆ และพอดีคำได้เลยค่ะ ใครที่ชอบทานแครอทเหมือนเจ๊หมูก็ใส่เยอะๆได้เลยนะ ต่อมานำข้าวโพดอ่อนมาหั่นเป็นท่อนตามแนวเฉียง ใครชอบทานก็สามารถนำมาใส่เยอะๆได้เลยค่ะ หั่นเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อน จากนั้นนำเห็ดชิเมจิมาตัดส่วนรากออก เสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อน ต่อมานำเนื้อหมูที่เป็นชิ้นใหญ่ๆมาตัดครึ่งก่อนค่ะ จากนั้นหั่นเป็นชิ้นเท่าๆกัน พี่สาวเจ๊หมูหั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ เวลาผัดจะได้สุกทั่วกัน เสร็จแล้วไปเริ่มทำผัดผักรวมกันเลย เทน้ำมันลงไป เปิดเตาใช้ไฟกลางนะคะ พอน้ำมันเดือดแล้ว นำกระเทียมที่บุบไว้ลงไปผัดก่อนเลยค่ะ ผัดจนส่งกลิ่นหอมและเปลี่ยนเป็นสีเหลืองสวยงาม จากนั้นนำเนื้อหมูลงไปผัดได้เลย ผัดให้เข้ากันกับกระเทียมเจียวเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ให้หมูนั้นเริ่มสุกดี ต่อมานำผักที่เตรียมไว้ลงไปผัดได้เลย ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส ผงปรุงรส พริกไทยป่น น้ำตาลทราย เติมน้ำเปล่าลงไป เวลาผัดจะได้ผัดง่ายๆค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ รอให้ผักสุกและสลดตัวลง พอได้ที่แล้วก็ตักใส่จานที่เตรียมไว้ได้เลย ผัดผักร้อนๆ สีสวยงามน่าทานมากค่ะ เจ้านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนู ผัดผักรวมใส่หมู กลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบ้านเจ๊เลยจ้า ได้ประโยชน์ทั้งสารอาหารจากผักต่างๆ แถมรสชาติยังอร่อยกลมกล่อมอีกด้วย ใครสนใจสินค้าเจ๊หมู ทั้งจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลยค่ะ เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะคะ